สตรีไทยเริ่มใส่เสื้อชั้นในในเมื่อไรนะครับ จากการศึกษาพบว่าสตรีไทยในอดีตช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ก็มีในช่วงต้นๆนะครับ มีการเปลือยอกอิสระ จะสวมเสื้อหรือไม่สวมก็ได้แม้อยู่ในที่สาธารณะ โดยพบหลักฐานได้จากภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังหรือว่าภาพถ่ายเก่าอย่างไรก็ตามนะครับ การสวมใส่เสื้อผ้าของสตรีก็ยังคำนึงถึงความเหมาะสม และก็กาลเทศะ เช่นการแต่งกายเมื่อเข้าวัดก็จำเป็นต้องสวมเสื้อผ้าให้มิดชิด เหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้สตรีไทยในอดีตไม่สวมเสื้อผ้านะครับ ก็อาจจะด้วยลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในเขตร้อน การใส่เสื้อผ้าหลายชิ้นปกปิดร่างกาย อาจทำให้รู้สึกร้อนอึดอัดหรือว่าไม่สบายตัว ซึ่งผู้หญิงหลายประเทศในเขตร้อนก็ไม่ต่างกันนัก เช่นผู้หญิงในสมัยก่อนที่อาศัยอยู่บนเกาะบาหลีอินโดนีเซีย ก็ไม่นิยมใส่เสื้อผ้าเช่นกัน ทั้งนี้ในอดีตนะครับ สังคมไทยไม่ได้มีค่านิยมที่มองว่าเต้านมของผู้หญิงเป็นสิ่งยั่วกามารมณ์ แต่เป็นเพียงแค่อวัยวะหนึ่งของร่างกาย ทรวงอกของผู้หญิงเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเจริญวัยที่พ้นสภาพจากเด็กสู่วัยสาวอีกด้วย การเปลือยอกในบริบทของช่วงเวลานั้น จึงไม่ใช่สิ่งผิดแปลกนะครับ หากเป็นเทรนด์นะครับที่กระทำกันโดยทั่วไป การปกปิดเต้านมของผู้หญิงไทยเริ่มเกิดขึ้นในยุคล่าอาณานิคม ซึ่งร่วมยุคสมัยของพระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษ มีการกำหนดให้ผู้หญิงแต่งกายแบบสวมเสื้อผ้ามิดชิด ต้องปกปิดเต้านมหรือว่าเผยให้เห็นได้แค่เฉพาะบริเวณเนินอกเท่านั้น และแนวคิดเกี่ยวกับการแต่งกายแบบสมัยวิกตอเรียนี้ ก็เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในสยาม ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 4 โดยเริ่มจากการให้เหล่าสตรีในราชสำนัก หาผ้ามาคาดอกปกปิดเต้านม และก็แพร่จนกระทั่งใน สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ จากวังสู่บ้านจากเมืองหลวงก็สู่ชนบทนะครับ แล้วก็รัชกาลที่ 5 นะครับ ก็เข้าสู่ยุคการเปลี่ยนแปลงเรื่องการแต่งกายของคนไทยอย่างแท้จริง เสื้อทรงปรินเซสนะครับ ก็คือเสื้อรัดรูปมีตะเข็บเป็นทางตั้ง เรียกว่าเปลนม จากตะวันตกก็ได้ถูกนำเข้ามาในสังคมไทย แล้วก็เป็นที่นิยมมาก ต่อมาได้ถูกดัดแปลงทำเป็นเสื้อชั้นในในรุ่นแรก หรือว่าตัดโค้งให้กว้างแล้วก็ไม่มีแขน ตัดสั้นเหนือเอว เปิดตลอดด้านหน้ากระดุม มีกระเป๋าตรงใต้อกนะครับ 1-2 ใบ เรียกว่าเสื้อผ้าตะเข็บ เสื้อชั้นในรุ่นต่อมาก็คือเสื้อคอกระเช้า โดยเริ่มมีการหัดใส่เสื้อคอกระเช้าตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงเกล้าจุก พอเริ่มแตกเนื้อสาวจึงใช้ผ้าแถบคล้ายกับริบบิ้นสอดรอบคอเสื้อ และก็รูดให้เสื้อพองย่นออกไปด้านหน้า ป้องกันไม่ให้เห็นหน้าอกอย่างชัดเจน ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าเปลนม ดังนั้นวัฒนธรรมการแต่งกายมิดชิด เพื่อปกปิดทรวงอกของสตรีภายใต้บริบทของสังคมไทยนั้น เป็นสิ่งที่ถูกประกอบสร้างขึ้นและก็ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก เพียงเพื่อไม่นานมานี้เองนะครับ แปลกมากที่ผู้ชายโบราณมองเห็นหน้าอกของผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดาในสมัยอดีตนะครับ